สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับบังริดรถยนต์นะฮะ รถเช่าหมดสัญญานะครับ ของบริษัท RDD ในเครืออาคเนย์แคปิตอลนะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 15 17นาฬิกาเนาะของวันที่ 16 วันนี้หวยออกปะไม่รู้ นี่ฮะ เรามาดูว่าณตอนนี้นะครับ เรามีรถอะไรบ้างเนาะ แล้วตั้งแต่ตอนนี้นะมีคนหา Fortuner เยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ Fortuner มีมาแล้วนะครับ มีมาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ มีหลายๆ รุ่นหลายตัวนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่700,000นะฮะ นี่ครับ Fortuner นะครับ มีแบบเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวดูรายการไปให้ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะ Fortuner ใช่ไหมทุกคน Fortuner เนี่ยผมจะมีณปัจจุบันน่ะรวม1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 7-8 คันนะครับราคาคร่าวๆเนาะเริ่มต้นตั้งแต่ ปีตอนนี้ผมมี 19นะอย่าง 19 700,000อย่างเงี้ยฮะ 740,000 2.8V นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 740,000เริ่มต้นเนาะแล้วก็จะมีปี 20 ปี 21 นะฮะ 2.4V หรือจะเป็น 2.4V 4 Win ก็มีนะปี 20 4 Win นะฮะตัวซิกมานะครับเลขไมล์ 80,000 อย่างเงี้ยครับ 90,000ไอ้ 903,000นะครับผมมีเยอะเนาะอ่ะมาไปดูรถตู้กันเล็กน้อย รถตู้นะครับรถตู้ของเราเนี่ยมีหน้ายาวเนาะปี 19 20 19 20 21 แล้วก็มี 23 ด้วย 1 คันที่เห็นเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับเกียร์ธรรมดานะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 990,000นะครับประมาณนั้นนะครับมาเจตี้ถ้ามันเป็นมาเจตี้เนี่ยปี 20 เนาะ1.3 ล้านนะครับมีมาเจตี้จะมีประมาณสัก 3-4 คันเนี่ยตรงนี้เนี่ย 3-4 คันตรงนี้ครับนี่อย่างนี้ใครมองหารถยนต์มือสองนะรถใช้แล้วนะครับเขาเรียกว่ารถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับมาหาบริษัทได้เลยนะรถทุกคันของเรานะครับราคาเน็ตเน็ตไม่มีบวกอะไรเพิ่มเติมนะราคานี้รวมแวตเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะรอส่งมอบแล้วชุดนี้เราก็จะมีตัว4ประตูนะครับ4ประตูตัวเตี้ย4ประตูตัวสูงมีหมดเลยเนาะนี่โปรโมชั่นอ่ะให้ดูโปรโมชั่นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญแล้วกันนะเป็นแคมเปญนะครับ นี่ อ่ะ ตอนนี้ Revo Smart Cab ปี 20 นะครับ ราคาเริ่มต้น 300,000 กับ 5,000 เออ 305,000 นะ Let's go วันนี้แดดดีมากเลยฮะ ตอนกลางวันร้อนจัดๆนะครับ ไปเราเดินไปเรื่อยๆฮะ นี่เราจะสมมาก็จะประมาณนี้ Isuzu 1.9 Highlander นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 501,000 นะ นี่ตัวนี้ มีประมาณ 20 คันได้ มีเยอะ มีเยอะ Revo 2.4e Prerunner 2.4e Prerunner นะครับ ปี 2020 504,000 544 นะครับ 544,000 นะครับ มี 20 คันได้นะฮะ แล้วก็พวก Vios เนี่ย ถ้าเป็น Vios นะ Toyota Vios นะครับ เป็น 1.5 Entry นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ถึง 329 แล้วแต่เลขไมล์นะครับนี่ชุดเนี้ย เดี๋ยวชุดเนี้ย ทั้งแนวเลย ชุดนี้จะเป็นทั้งแนวเลยนะทุกคน มันเลือกได้เลยถ้าเป็น Vios อะมีเยอะมากๆนะครับ เฮ้ยวันนี้แสงสวย เนี่ยรถตู้มีเยอะ ให้ดู Vios นะครับ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาท ปี 20 21 22 นะ Vios ชุดนี้ ราคาที่ผมแจ้งไปเป็นราคาที่รวม VAT เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกคน ไม่มีบอกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น City 270,000
ขายหมด
เออ ขายให้หมด
นี่ดีกว่ารถตู้สีขาว
เอ้ย รถตู้สีขาว ปีอะไรวะ มาไง คันนี้มันโผล่มาไงไม่รู้ นี่ครับ แล้วก็จะมี 4 ประตู ถ้า 4 ประตู 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยเนี่ย จะอยู่ประมาณสัก3เริ่มตั้งแต่ 370,000นะครับ ถึง 414,000นะครับผม
เปล่ายังไม่ได้ถ่าย ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ให้ดูนี่ 2.4e 2.4e Prerunner ปี 20 นะครับ เกียร์ออโต้ สภาพเบื้องต้นน่ะจะมาประมาณนี้เลย ทุกคันเลยนะครับ นี่แบบนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ 540,000นะตัวนี้ 540,000เนี่ย ชุดเนี้ย นี่ชุดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับแตมนะครับผมจากรถยนต์สัญญาเช่า
540,000 อันนี้เลขไมล์ยังใช้ได้อยู่นะเลขไมล์สวยไม่เยอะไม่เหมือนรอบแรกรอบแรกนี่เลขไมล์โอ้โหล่อไป 200,000 300,000 เลย ฮะอ่ะ เนี่ยอย่างกระบะครับกระบะชุดนี้นะผมบอกก่อนนะปี20 21นะชุดเนี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ20 21ราคาเปิดตั้งแต่ 300,000 กับอีก 309,000 เริ่มต้นแล้วกันนะ 309,000 นะ20 21นะครับ มีตั้งแต่ป้ายฟ้าถ้าเป็นป้ายฟ้าจะถูกนะครับ อันเนี้ยสมมติว่าตัวเนี้ยเนาะปีป้ายเขียวปี20 21 315,000รวมแวต เนี่ยชุดเนี้ยราคาเนี้ยตัวนี้มีประมาณ100คันนะครับ ตัวนี้มีประมาณ100คันนะ แล้วพวกโครงส้มก็ยังมีมาแล้วนะครับโครงส้มตัวตอนเดียวเนี่ยผมมีตัวออโต้ด้วยตัว manual ด้วย นะครับ มีทั้งออโต้และ manual เลย ตอนนี้โปรโมชั่นเนาะ Revo Smart Cab เนี่ยถ้าเป็นตัว Smart Cab Auto นะครับตัวเตี้ย Smart Cab Auto ตัวเตี้ยมีอยู่ตัวนี้มั้งไหมยังไม่เจอตัวเนี้ย Smart Cab Auto ตัวเตี้ยอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ 359,000ครับเพื่อนๆ359เป็นหน้านี้นะหน้าใหม่แล้วนะหน้าหมูป่านะ อย่างเงี้ย เนี่ยเพราะว่า Smart Cab ผมจะมีทั้งออโต้แล้วก็มีทั้ง manual เลยตัวเตี้ยนะครับ เอาราคามินสุดนะครับของออโต้เนี่ยเอาหน้านี้เลย20 21ขึ้นไปนะครับ 359,000 ถ้าเป็นออโต้นะครับแต่ถ้าเป็น manual เนี่ยราคายืนอยู่ที่ 315,000 นะครับผมอ่ะแล้วก็มันจะมีเกรดนะครับมีเลขไมล์นะครับมันจะมี diff เรื่องเลขไมล์เรื่อง body เรื่องตำหนิต่างๆนะครับราคามันก็จะสวิงขึ้นไปนะครับแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่สภาพแต่ละคันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆมาเลือกเลยก็ได้ครับอย่างวันนี้ลูกค้ามาจากสงขลาเนาะพี่ตั้มเนาะ ดู Smart Cab นั่นแหละแต่ว่า เราก็ scope ให้เหลือสัก6คันให้ดู6คันเนาะเราก็คัดมาให้ละแล้วก็ให้เขาเลือกลูกค้าก็โอ้โหใช้เวลาเลือก เพราะว่าเราคัดไม่น้อยเกรด A ให้ลูกค้าเลยลูกค้าต้องการเอาไปใช้งานเองนะครับผม สู้ราคาด้วย นะครับก็ รถทุกคันเขาก็มีเขาจะเห็นตั้งแต่ รถมีตำหนินะครับคำว่ามีตำหนิคืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยว ชุดนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันจะมีรอยวงรอยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับรถมีตำหนิ มันจะวงแบบนี้เห็นไหม เนี่ยแบบนี้ นั่นแหละครับ แล้วก็โครงสร้างต่างๆถึงคานไหมนะครับ มีไลท์หน้าไหมน็อตขยับไหมอะไรเงี้ยเรารายงานแบบตรงไปตรงมาเลยทุกคนเนาะเรารายงานแบบตรงไปตรงมานะครับนี่ ใครอยากได้สีแบบอย่างนี้ก็ได้ สีเหลืองก็มีนะครับ Smart Cab จัดไฟแนนซ์ได้นะทุกคนจัดได้เต็มๆเลย ตลาดขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมขายประมาณ 300,000 กับอีก 310,000 อ่ะ 315,000 นะครับปี20 21เนี่ยหน้านี้21ด้วย นะครับ เนี่ยตอนเดียวก็มี แล้วก็ตัว Highlander ตัวนี้เป็น Highlander Auto นะครับ Smart Cab นะครับอาจจะติดจองแล้วคันนี้มีคันเดียวเลย เนี่ยเห็นปะ 2.4e อ่ะมีเยอะมากเลยนะทุกคนปี20นะ เป็นตัวสุดท้ายของโฉมนี้เลยก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหมูป่า นะฮะ หรือเนี่ยจะเป็นเอา โตโยต้าที่มันเป็นตู้อลูมิเนียมลอกได้นะตรงนั้นหรือจะเป็น cargo box นะครับมีนะฮะอีซูตอนเดียวราคายืนที่ 249,000 แบบเนี้ยปี20นะครับหรือถึง 289,000 นะครับผม มี เยอะตอนนี้ต้องบอกว่ารถทะลักเข้ามาเยอะมากๆนะครับ รถทะลักเข้ามาเยอะมากๆเลย นี่ อ่ะไฮไลท์อีกหนึ่งคันไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่น Toyota Revo 2.4 ขับ 4 ปี 2022 ไมล์ประมาณ 80,000 นี่ แบบนี้ คันชุดนี้มี 4 คันนะทุกคน Super Flex นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ แบบนี้ผมมี 4 คันเปิดอยู่ที่ 600,000 ประมาณ 600,000 กลางๆแล้วกันนะ มี 600,000 แบบ 620,000 630,000 650,000 660,000 แล้วแต่คันนะครับแล้วแต่คันนะครับ เลขไมล์น้อยสุดมีอยู่ประมาณสัก 20,000 30,000 อ่ะตัวเนี้ย มันเปิดส่องได้ไหมขอส่อง นี่ แบบนี้ เบาะหนังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะ 2.8 ขับ 4 นะครับ 2.8 ขับ 4 นะฮะ ติดจองแล้วนะครับ เป็น ลูกค้าเก่าลูกค้า ที่เขาเคยเช่าใช้แล้วก็ตามมาซื้อคืนตามซื้อไปใช้ต่อนะครับผมเนี่ยแล้วก็ 2.4 นะครับเป็นตัว Entry นะครับชุดนี้เหลือคันเดียวนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 กลางๆนะครับหน้านี้นะ ปี 20 53 54 55 ประมาณนั้น ตอนนี้ใครหารถใช้งานนะครับมาได้เลยแล้วพวกโครงส้มนะตัวโครงส้มที่มีตัววางผ้าบันไดแล้วก็มีกล่องอลูมิเนียมกล่องเก็บของด้านหลังนะครับตอนนี้มีเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมาเรื่อยๆเลยฮะตอนนี้นะครับต้นปีไตรมาสแรกเนี่ย เป็นช่วงที่ใครหารถเนี่ยมาหาที่เราได้รถแน่นอนแล้วก็ได้คัดแบบจุใจแน่ๆนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย 315,000อย่างเงี้ยครับ315 349 359นะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้เลย โปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะเฉพาะเดือนมกรานะทุกคน เฉพาะเดือนมกราไอ้อย่างเงี้ยเริ่มต้น 309,000อย่างเงี้ย ตอนเดียวปี23นะ เดี๋ยวรอราคาก่อนถ้าตอนเดียวราคามีตั้งแต่ 400,000 เลย แล้วเพราะว่าปีใหม่ไม่น้อยนะครับ 2.4 มิตรนะฮะ ปี 2020 นะครับตัวนี้ ไปแล้วคันนี้แต่ว่ามีตัวนี้มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับใครสนใจนี่สามารถ จองเข้ามาก่อนได้เลยนะครับมีรถแน่นอน ราคาเนี่ยก็อยู่ 500,000 ต้นอย่างคันนี้52 53ไม่เกินนี้นะฮะ ปี 20รวมแวตนะราคาเนี้ย ราคานี้รวมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ อ่ะ อีซูซุ6ล้อเล็กนะครับนี่ ปี 2015 6ล้อเล็กปี 15แบบนี้ ให้ดูอีซูซุ6ล้อเล็ก แล้วเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดบานสไลด์ข้างนะทุกคน บานสไลด์เปิดข้าง มีคันไหนเปิดไว้บ้างไหมไม่มีใครเปิดไว้เลยหรอ เปิดอย่างนี้ครับมันจะเปิดบานสไลด์ข้างแบบนี้ จะเป็นอย่างนี้ เหมาะมากสำหรับใครเอาไปส่งของ ลงของวิ่งของนะครับ พร้อมใช้ปี 15ตอนนี้มี24คันนะทุกคน ติดเหมือนติดจองไปแล้ว8คันนะครับ ตัวนี้ เนี่ยมันจะเปิดอย่างนี้เลย ซูมออกก่อน นี่อย่างนี้ แบบนี้ อ่ะ นี่แล้วที่ไฮไลท์เด็ดๆนะครับ Toyota Commuter ปี 19 20 21 ถึง 23 นะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับผมเบาะ3แถวเบาะ4แถวเป็นเบาะหนังของพิพัฒน์พงษ์ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 800,000 กับอีก ตีสักกลมๆก่อน 879,000 แล้วกันเนาะ ไฮ300นะครับมีนะรถหน่วยงาน ไม่ต้องบอกว่าที่ไหนนะครับ แต่ว่าติดหมดละถ้าเป็นไฮเอ็ดผมบอกอย่างนี้ถ้าเป็นชุดเนี้ย ราคามัน 600,000 เลยอะผมบอกก่อน เนี่ยชุดนี้นะ มาจอดปุ๊บติดจองปั๊บและรอเอารถเลย ผมบอกเลย ใครอยากได้นะโหทักหาผมก่อนเลยนะแล้วก็ถ้ามีรถต้องรีบช้อน นะครับผมจอดไม่เกิน5 ทีไปครับผมบอกก่อน แสงสวยมากเลยรถตู้โหพร้อมถ่ายแนวนี้สวยจริง รถตู้ของเราจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อเงินสดก็ดี นะครับผม ได้ทั้งนั้น ขอให้ ลูกค้าบอกมาอยากได้อะไร ตอนนี้รถตู้120คันฮะนะวันที่16มกราคมนะฮะ120คัน เนี่ย1แถว2แถว3แถวข้างในอีกโกดังหนึ่งแล้วก็มีซอยย่อยอยู่ด้านหลังอีกนะครับ เดี๋ยวนะแถวหนึ่งมันจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 33แล้ว339อ่ะประมาณ120คันถูกต้อง มีทั้งออโต้และแมนนวลผมใช้คำว่า รถตู้ที่ เยอะที่สุด ในประเทศไทยณตอนนี้ดีกว่า เอาจริงๆ120คันผมมี120คันเกียร์ออโต้หรือเกียร์แมนนวลนะครับเลขไมล์หลักหมื่นหลักแสนมีหมดเลย เยอะที่สุดในตอนนี้แน่นอนกล้า ฟันธงด้วยนะครับ นี่ฮะรถตู้ที่เยอะที่สุด ในตอนนี้นะในประเทศไทยเลยนะครับก่อนที่ชุดนี้จะออกสู่ตลาด เต็นท์รถนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่า ลูกค้าของเรามีทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นร้านออกร้านประมูลนะฮะหรือจะเป็นลูกค้าซื้อใช้นะครับหรือจะเป็นพ่อค้าหรือจะเป็นเต็นท์รถนะครับหรือจะเป็นหน่วยงานบริษัทต่างๆนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะผมคันเดียวผมก็ขาย2คันผมก็ขาย3คัน5คัน10คันผมขายหมดนะครับผม เอาจริงๆผมขายทุกอย่าง นะฮะ เนี่ย ทั้งแนวนะครับ แบบเนี้ย ออโต้ manual มีครบหมดเลย แม็กเดิมฝาครอบหรือจะเป็นล้อแม็กแบบนั้นนะครับนี่แบบนี้ อันเนี้ยอีกชุดหนึ่งแบบเต็มๆ ถ้ามาดูรถที่ผมแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า คุณได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับ เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นที่อาตีสัก8 7 9ขึ้นไปนะครับ เกียร์ธรรมดาเริ่มตั้งแต่ปี 19 เนาะถ้าเกียร์ออโต้อยู่ที่ประมาณ 990,000 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะราคาเริ่ม เพราะฉะนั้นเริ่มแสดงว่ามันต้องเลขไมล์อาจจะเยอะหรือไม่รถมีแตะหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่รถพวกนี้ไม่ได้ชนหนักหรือพูดง่ายเรารับประกันการโอนอยู่แล้วรถเรามีเล่มโอนได้ถูกต้องตรวจสอบประวัติได้ทั้งหมดนะครับ แบบเนี้ย ทั้งชุด หน้ายาวทั้งชุดนะครับ หน้ายาวทั้งชุดนะ120 คันตอนนี้ติดจองประมาณสัก 30-40 คันแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะทุกคนเป็นเบาะหนังพิพัฒน์พงศ์นะครับ เบาะ3แถว เบาะ4แถวใครอยากได้ยังไงก็ว่ามานะครับ มีชุดนี้จะเป็นสีบอลทั้งหมดนะครับ สีบอลทั้งหมดเลยแบบนี้ นี่ฮะ Toyota Commuter ครับ 2.8 ใช่ครับ นี่ฮะ ดูหมวดดิ แล้วถ้าออโต้ผมมีถึงปี 23 เลยนะ เอาจริงๆเนี่ย ทั้งแนวจริงๆ เพื่อนๆ ใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้วิ่งนะผมอย่างนี้ ใครที่กำลังมองหารถตู้วิ่งงานมาทางนี้เลยดีกว่า เอาอย่างนี้ เพราะว่าคุณมาหาที่ผมนะ คุณได้รถแน่นอน เรามีรถให้เลือกแบบว่าจุใจนะครับ จุใจและรถทุกคันแม่งเป็นรถเดิมๆเป็นรถที่มีประวัติการเข้าศูนย์ เป็นรถมือเดียว มีเล่มชัดเจนนะครับนี่ฮะใครทำแบบวิ่งท่องเที่ยวทำทัวร์ทำอะไร วิ่งรับส่งพนักงานมาที่ผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาที่ผมไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีเลยนะครับอ่ะย้ำเบอร์บังริดอีกทีหนึ่งบังริดรถยนต์นะฮะขายรถเช่าหมดสัญญาบริษัทอาคเนย์แคปิตอลหรือ RDD นั่นเองนะครับผมอ่ะ 0838793317 นะฮะ 0838793317 นะครับนี่ฮะใครอยากได้รถกระบะรถตู้รถเก๋งนะครับที่มีเล่มนะครับมือเดียวตรวจสอบได้มาหาบังริดได้เลย คุณได้รถไปใช้งานอย่างแน่นอนเชื่อผมบังริดจัดให้ ตอนนี้ผมลาไปแล้วนะทุกคน สวัสดีสวีดัต bye bye